ไปต่อกันที่จังหวัดพิจิตรเลยค่ะ ตามพี่เจียนไปสร้างกุศลกันต่อค่ะ ที่วัดทรงธรรมอำเภอทับคล้อนะคะ ชมพิธีห่มผ้าสบายถวายสร้อยสังวาลพระพุทธเทวประชานาถบพิตรนะคะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันเลยค่ะ
ครับวันนี้เราจะพาไปกราบไหว้หลวงพ่อองค์ดำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรซึ่งทุกๆวันจะมีพุทธศาสนิกชนมากราบไหว้ขอพรจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ ครับหลวงพ่อองค์ดำเป็นพระพุทธรูปประจำวัดนี้มานานหรือยังครับ
ก็โยมสร้างถวายมาตั้งแต่ปี 2534 ที่มาถวายที่นะ คือหลวงพ่อองค์ดำนี่ที่แรกจะปิดทองนะ ท่านไปเข้าฝันคนอื่น บอกห้ามปิด ให้เป็นสีดำๆอย่างนี้ แต่ชื่อเต็มท่านคือ พระพุทธเทวประชานาถบพิตร โยมได้นำมาถวายตั้งแต่ปี 2534 ตั้งแต่มาถวายที่วัดทรงธรรมมานี่ก็มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ อาตมาเวลาจะทำอะไรก็ขอพรให้ท่านช่วยเมตตาก็ประสบความสำเร็จทุกอย่าง หลวงพ่อองค์ดำนี่ หน้าตัก2 เมตร 50 เซน
ในวิหารครับ
อยู่ในวิหารขาวหลังนี้ จะมีแต่ละวันแต่ละวันเลยนะ จะมีคนมากราบไหว้ขอพร คนเขาจะนำผลไม้นำเครื่องสักการะบูชา เข้ามาถวายคนเข้าคนออกคนเข้าคนออกเยอะพอสมควร ก็เลยไปถามเขาว่าเอาทำอะไร บางคนก็บอกว่า ลูกหลานสอบบรรจุได้บางคนก็บอกขายที่ได้ คือแล้วแต่คนแล้วแต่ละคนนะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ จะมีพิธี เปลี่ยนผ้าสบายแล้วก็สร้อยสังวาลถวายแด่หลวงพ่อเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่บุคคลผู้ที่ตั้งใจถวาย เพราะว่าผู้ที่ถวายมานี่ก็มีความสำเร็จ มีความสำเร็จในสิ่งที่เขาอธิษฐานไว้เขาจึงมีศรัทธา เพราะว่าผ้าสบายก็ดีสร้อยสังวาลก็ดีนี่โอ้ราคาแพงนะ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่าน ได้มีโอกาสมากราบไหว้ขอพรสักการะบูชาหลวงพ่อองค์ดำเพื่อความเป็นสิริมงคล
ชาวบ้านที่นี่ก็นับถือหลวงพ่อองค์ดำ เป็นที่สุดของ ในเขตอำเภอทับคล้อนี่แหละครับ เพราะว่าส่วนมากจะมีเรื่องราว ต่างๆ ทุกข์ร้อนใจอะไรต่างๆ ก็มาขอพรจากหลวงพ่อก็ส่วนมากจะประสบความสำเร็จ
ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆจังหวัดพิจิตรหรือทั่วประเทศเลยก็ได้นะครับมากราบไหว้หลวงพ่อองค์ดำที่วัดทรงธรรม ตำบลทับค้ออำเภอทับค้อจังหวัดพิจิตร
คณกิจมัชชิมา The People Show รายงานจากจังหวัดพิจิตรครับ